เพื่อนๆไปชมนะฮะ รถไถ อ๋อลูกค้าเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาจากไสครับ อ๋อจากอำเภอกุดล่างมหาสารคาม สองสองขั้นเลยหมู่บ้านเดียวกันบ่รวมเขา อ๋อหรือว่าหาสิบหาสตาร์ทมืออีกต่างหาก นี่ครับมีมีอย่างนี้มี อ๋อ เอาอันนี้ สวัสดีครับทุกทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดี วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า วันนี้ผมอยู่ที่บ้านม่วงหวานตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัด ขอนแก่นนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ อู่ทองพูนการช่างสาขาสองนะฮะต้องบอกว่าสาขาสองเพราะว่าขยายจากสาขาหนึ่งมาอยู่ที่สาขาสองนะฮะมาเยี่ยมชมอู่ทองพูนการช่างนะฮะหรือว่า พ่อทองพูนนะฮะก็ ซึ่งได้ทำรถไถดัดแปลง ตอนนี้ รถที่อยู่ในอู่นะฮะตอนนี้อยู่มีประมาณ เจ็ดแปด คันนะฮะในคิวตอนนี้ตอนนี้งานกำลังเข้าเยอะมากๆเลยฮะด้วยรูปทรงนะฮะด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามนะฮะถูกตาต้องใจกับ คนที่กำลังต้องการรถไถดัดแปลงแบบนี้นะฮะผมคิดว่าถ้าคลิปนี้ออกไปก็คงจะทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่านที่รับชมอยู่ รับชมคลิปของผมอยู่ในขณะนี้คิดว่าน่าจะตัดสินใจได้ง่ายนะฮะว่าจะมาทำที่ นี่หรือเปล่านะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถของอู่พ่อทองพูนหรือว่าช่างอดิศักดิ์เนี่ยจะมีความสวยงามอย่างที่ ผมเกริ่นนำหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆครับ
One, two, three, come on!
ไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปชมนะฮะ รถไถ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน ทักสร้างฮะทักสร้างคนใดคนไหนเป็นสร้าง
อันนี้พ่อครับ
โอ้นี่สร้างใหญ่ครับอันนี้พอต้องพูดแม่นบ่ครับเนี่ยโอ้เจ้าของอูอันนี้สาขาสองแม่นบ่ครับเนี่ย แม่นบ่ สาขาแรกอยู่หน้าบ้าน
ครับสาขาสองอยู่ข้างหลังบ้านครับ
อ๋อนี่สาขาสอง เออสาขาสองนี่ขยายออกมาใหญ่กว่าเก่าเพราะว่ามีลูกค้าเขามาหลาย ตอนนี้อยู่ในอูจักขั้นครับ ที่รอคิวเฮ็ดอยู่นี่
หกครับ
หกขั้น
หกขั้นครับ
หกขั้นแล้วก็อยู่ข้างนอกนี่นะครับร่วมบ่เนี่ย
ร่วมครับ
ร่วม
ร่วม
ร่วมในคิวเลยหกขั้น
แมนครับ
อ๋อ มีหกคันครับขออนุญาตเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
แล้วขออนุญาตแนะนำก่อนนี่ลืมลืมลืมนี่สร้างอย่างครับเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ ทางอดิศักดิ์ครับจันทวิเศษครับ
สร้างอดิศักดิ์ อ๋ออันนี้สร้างอดิศักดิ์อันนี้
ทางศักดิ์ครับ
อันนี้อ่าสร้างน้อย
ครับ
อันนี้สร้างสร้างใหญ่
ครับ
แล้วสร้างผู้กลางเลยครับ ไม่ได้สร้างผู้กลางเลย
ครับผม
อันนี้
ชัชวาลครับ ชัด จันทวิเศษครับ
อืมสามคนสามสร้างซอยกัน
ครับพ่อลูก
อ๋อ โอ
เหตุงานพ่อลูกครอบครัวครับ
้ เออเขาเอื้นว่าเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวเนาะพอเนาะ
ครับ
ซอยกันทำมากิน
ครับ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยแล้วขออนุญาตแนะนำหน่อย ผ้าผ้าอ่าอย่างแนะนำอ่า
ครับ
ที่ว่ากำลังเฮ็ดอยู่กันเดี๋ยวผมสิออกมาเบิ่งอ่ารถคันที่ว่าเรียบร้อยแล้ว โอ้กองเหล็กนี่เหล็กตอนนี้เหล็กขึ้นราคาเนาะครับเนาะสร้างเนาะ
ครับ
อ่าลูกค้าที่ว่าจะอ่าอยากฮู้ราคาว่ามันคือแพงแท้อย่าไปว่าแพงเด้อครับเด้อเพราะว่าเหล็กมันแพงขึ้นซุมื้อครับ
ครับ ครับ
อันนี้
คันนี้
เป็นรถจากแต่ไสครับนี่
คันนี้เพิ่นเฮ็ดมาแล้วครับ แต่ใส่งานบ่ได้
อ๋อลูกค้าเฮ็ดมาแล้ว
ครับลูกค้าเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมาจากกุลังมหาสารคามครับ
เฮ็ดมาจากไสครับ อ๋อจากอำเภอกุดล่างมหาสารคาม
ครับผม
นี่แม่นบ่นี่ไอ้ร้อยแก้ไขนี่
แม่นครับรอยแก้ไขคือแกะออกครับ
อ๋อ ปรากฏว่าอ่าเราเฮ็ดเองแม่นบ่ครับหรือว่าเราให้สร้างหม่องอื่นเฮ็ดมา
เอ่อเพิ่นให้สร้างหม้องอื่นเฮ็ดครับแต่เฮ็ด
อ๋อแล้วแต่ว่าบ่ถูกใจ
เฮ็ดแล้วใช้บ่ได้ครับ
อ๋อเฮ็ดแล้วใช้บ่ได้
ครับ
เสียสองต่อตัวสนั่น
แม่นครับคันนี้เสียสองต่อครับ
โอ้ โอเคโอ้จังซั่นล่ะสุดยอดเลยเนี่ยคันมาฮอดมือเฮาแล้วก็ต้องเอาสุดยอดเลยเนาะ
แม่นครับตัวนี้ต้องแก้ให้เนียนครับ
อืม อันนี้เป็นโคกของอีหยังครับนี่
อันนี้เป็นสร้างเหล็กครับ
สร้างเหล็ก
ครับ
อ๋อ
ฟางเหล็กครับ
สร้างเหล็ก เขาทาได้สร้างเหล็กรุ่นนี้ครับนี่
ครับเขา
รุ่นเดียวกันที่ผมซื้อมาสองตัวผมได้ครับนี่
ตัวนี้นึบครับ
ตัวตัวอึดตัวอึดเลย
แรงแรงแรงทอกนี่บ่ต้องห่วงครับนึบครับอึด
อืม นี่ครับอันนี้จบวิศวะ
อ่าผมจบวิศวะเครื่องกลครับ
คนละ หูหูบดเลยเนาะครับว่าเครื่องแบบนี้กำลังเท่าใดเท่าใดนี่แน่นอนเลย บ่ผิดหวังครับคันลูกค้ามาที่อู่ทองพูนการช่างนี่ครับและอีนี่เลยครับนี่ อยุธยาแทรกเตอร์ตัวนี้
อันนี้อยุธยาแท็กเตอร์ครับ
นี่รถจากลูกค้าทางใดครับ
อันนี้เป็นของลูกค้าคือกันครับ ลูกค้าทาง ทางข้างบ้านฝางครับ แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นครับ
บ้าน บ้านฝางนี่อยู่ใส่ครับ
เอ่อก้อนนี่ฮอนหนองเรือครับ ออกจากขอนแก่น
อ๋อออกจากขอนแก่นไปทางนี้อ๋อบ้านฝางขึ้นกับอำเภออย่างครับ
ครับ ไป อำเภอบ้านฝางครับ
อำเภอบ้านฝางอ๋อ
จังหวัดขอนแก่นครับก้อนนี่ฮอนหนองเรือ
ครับแล้วคันนี้ได้ครับนี่
คันนี้ บุรีรัมย์ครับ ลำปลายมาศครับ
บุรีรัมย์อ๋อร่ำปลายมาศอ๋อ
พร้อมเครื่องไม้ครับแซที่หนึ่งหนึ่งห้าครับผม
นี่เครื่องไม้พร้อม แซที่หนึ่งหนึ่งห้า
ครับ
ตัวไม้เลย
ครับแมนครับ
โอ้ตัวพัดแล้วก็สตาร์ทมืออีกต่างหาก
แซที่หนึ่งหนึ่งห้าพัด
โอ้ แม่คันนั้นคันอยากเห็นคันนั้นตอนสำเร็จรูปเลย อีกสองเดือนเขามีเขามีโอกาสได้เห็นเนาะ
ครับผม
แล้วแล้วคันนี้นะครับนี่คันนี้จะใส่
อันนี้ก็เป็นฟางครับ
บ้านฝางสองคันเลยหมู่บ้านเดียวกันบ่ล้นเขา
ครับ คนละบ้านครับ
อ๋อหรือว่าเขาส่วนกันว่าน่ะ
ครับเป็นมาก่อนมาหลังครับส่วนกันมาครับ
อ๋อครับ เออวันนี้คือคือเครื่องของลูกค้าเบิร์ดเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม ตัวนี้เครื่องของลูกค้าครับ
โอ้ อันนี้สีส้มๆนี่น่าจะเป็นอาร์ทีป่ะครับ
อันนี้เป็นอาที่สิบสี่แรกครับ
คูโบต้าป่ะครับ
คูโบต้าครับ
อ๋อของลูกค้าขั้นใดครับเนี่ย
อันนี้ก็คืออันนี้ชื่อมันเตรียมไว้ครับ
อ๋อซื้อมา
มาเตรียมไว้
คันว่าลูกค้าต้องการเครื่องก็ขายให้ลูกค้าเลย
ครับครับกะทิกะทิบิวให้ไหมครับ
อ๋อครับ นี่บอกครับขั้นใหม่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยเนี่ยครับ เฮ้ยเขาจะเปิดเบิ้งฝาเล็กครับฝาดำโอ้ฝาเล็กครับรุ่นใหม่เลยครับเนี่ย โอ้ร้อยห้าสิบห้าสตาร์ทมืออีกต่างหาก นี่ก็บ่ตกไปห้าหมื่นกว่าบ่ในรุ่นนี่
ห้าหมื่นแปดครับ
ห้าหมื่นแปดปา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 ด แม่ขันเอามาติดเราไถนี่เนาะคือ เป็นตะเป็นตะเบิงคักเลยเนี่ย
อันนี้ใส่สวิตช์ใส่ไฟวินเขาแล้วกันโก้เลยล่ะครับ
โอ้ ครับโอ้สุดยอด เอาเดี๋ยวนำภาพผมไปเบิงไอ้รถที่ที่ที่เซ็ตแล้วมั้ง อันนี้ อ่าเป็นรถที่เฮ็ดเฮ็ดไปแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับท่านนี้เฮ็ดไปแล้วครับบัดที่นี่ลูกค้าเพิ่นเครื่องก้อนเพิ่นเป็นอาที่เก้าสิบ
อ๋อ อ๋อเครื่องเครื่องเก้าสิบ
ครับบัดที่นี่
เครื่องเก้าแห้งบ่เต็มใจว่าท่าน
บ่เต็มใจครับ
เออ
เลยเอาสิบเอ็ดแรงมาใส่ครับ
อ่าเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดแรง
ตัวใหม่ครับ แมนครับ
อ่าบัดนี้สิเบรกอยู่บ่ล่ะบัดนี้
ระบบเบรกก็ต้องห่วงครับอยู่ครับ
<laughs> เออ สิบเอ็ดแรงแล้วมันแห้งกว่าเก้าแรงเลย <laughs> เออค่อยๆเบรกเด้อพอเด้อเจ้าของรถที่เอาไปนะรถมันแห้งเด้อ <laughs> เอออันนี้เป็นเป็นโค้งของอีหยังครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นโครงสยามคูโบต้าครับ
สยามอ๋อสยามคูโบต้า
เกียร์คู่คัดคัดคู่
เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับเอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งคัดคู่ครับ
รุ่นรุ่น รุ่น เอฟ ซี ดี บ่
ครับ
แม่น เอฟ ซี ดี บ่ครับเนี่ย บ่เป็นรุ่นธรรมดาครับบ่แม่น เอฟ ซี ดี ครับ
ธรรมดาครับ
เป็นรุ่นธรรมดาบ่แม่น เอฟ ซี ดี ครับ
ธรรมดาคัดคู่ตัวเดียวกันครับอยู่ข้างนอกครับ
ครับอ๋อคัดคู่ อันนี้ก็เป็นระบบไฮดรอลิกโอ้เก็บเก็บระบบเก็บสายเก็บอย่างได้ได้เข้าท่าครับได้ได้งามเก็บสายรายละเอียดเก็บรายละเอียดได้บ้างโอ้
ครับ
บ่เกะกะเอาแบตเตอรี่อยู่ใส่ครับเนี่ย
เอ่อคันนี้ผมมีแบตครับถ้าปกติมีแบตเพิ่นก็สิอยู่นี่ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อเราเราใช้ไว้ข้างล่างเนี่ยโอ้พอดีเลยเนี่ย
ครับ แม่นครับเอาไว้ช่องนี้ครับ
เออเวลาความ ความตัวเครื่องมัน ตัวโค้งมันก็แบตเตอรี่ไว้ในนี่พอดีเลยครับเนาะเอออนาคตนี่ อนาคตนี่ก็ขันไปใส่สตาร์ทมือเนาะ ก็สิช่วยบรรเทาได้หลายเลย
สวยครับ แต่ลูกค้าลูกค้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังยังบ่ทันได้อายุหลายครับยังวัย
ตัวนี้จะมี
อ๋อ
รุ่นอยู่
จะมีชุดนี้ลงประกอบลงครับ
อ๋ออีนี่นี่อย่างนี้มี
นี่ชุดชุดนี้ประกอบลง
อ๋อ อ่าอันนี้มีกระจกพร้อมครับ
มีกระจกพร้อมครับ
เออมีกระจกพร้อม
ครับ อันนี้ก็คือรื้อออกเปลี่ยนเครื่องครับยังบ่เสร็จ
อ๋อ อ๋อรื้อออกเพื่อที่ยกเอ่อยกเครื่องใส่
แม่นครับก็คือยังยังบ่ทันประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ
อ๋อยังบ่ทันประกอบแต่ตอนนี้ประกอบยกเรียบร้อยแต่ว่ายังบ่ได้ใส่นี่
ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วครับครับผม
นี่ลูกค้าสิส่งลูกค้าขึ้นมื้อใดครับเนี่ย
ก็คือวันมื้ออื่นครับ
มื้ออื่นอ๋อลูกค้านัดเอาไปให้มื้ออื่น
พรุ่งนี้ ครับผม
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ถังน้ำมันนี่เก็บไว้ข้างในได้แบบว่า
ครับ
กลมกลืนมากเลยครับกลมกลืนมาก จะเป็นอ่าจะเป็นการบ่เทอะทะนะครับเวลาแนมไปนะครับ
เกะกะเทอะทะครับ
ผู้ลางคนกะเน็บไว้ข้างหน้าก็มีเนาะผู้ลางคนเน็บไว้ข้างหน้าก็มี
ไว้ข้างหน้ามันเป็นเกะกะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นอ่าโค้งสยามแบบใช้ควบหนาแม่นบ่ครับเนี่ยสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง
ครับตะแคงครับ
อ๋อตะแคงเลย
ครับ
เขาเอิ้นเอ่อตะแคงกับควบหน้าคือกันบ่ คือกันเนาะกันตะแคงมันที่เอียงข้างเด้
แข้งเอียงข้างเอาความหนาครับ
เออ อันนี้ควบหน้ามันต้องใช้คำว่าควบหน้ากันตะแคงนี่ต้องล่อข้างนึง
ความ นอนลงครับนอนลง
เอออันนี้วิธีการอ่า ตัวช่วยเลี้ยวเนาะ
ครับ
เฮ็ดดึงไปข้างหลัง ตัวเออตัวตัวนี้ครับเนี่ยนี่ อันนี้ตัวโซ่เลี้ยวซ้ายอ๋อเห็นบ่ครับนี่
คมครับ
ตัวตัวตัวขวาเนี่ยครับเนี่ยนี่
กดลง
นี่ ตัวขวา มันก็ถนัดดีเลยเนาะอยู่ข้างขวาข้างซ้ายเนาะ บางตอนแรกผมคิดว่าเอาไว้ตรงอ่าตรงพื้น เท้าเนี่ยของผมผมก็ว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็
ไม่ได้ครับ
มันเก็บได้ดีอยู่ตอนแรกปรากฏว่าโดนโดนไปมันมันบ่ค่อยคล่องนะเพราะว่ามันมี
เพราะเท้าเท้าเขาใส่เขาใส่รักอยู่สองข้างอยู่แล้วครับ
มันมีตัวนี้ครับ ครับ
ข้างหนึ่งคันเร่งข้างหนึ่งเบรกกับคลัตช์อยู่แล้ว
อืม
มันดี มันดีเกะกะนะครับ
ครับ
ต้องใส่มือดีกว่าเพื่อ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม ถอดซ่อมถอดอย่างได้เบิดเลยครับ
รถคันนี้ถอดได้หมดครับ
อันนี้กับของใหม่เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแม่นไปซื้อของเก่ามาเลยครับนี่อ่านี่นี่ลูกหมากนะครับเสื้อใส่ให้ลูกค้า ใหม่เบิดเลยครับ แล้วก็อ่าส่งตัวนี้ครับโอ้ยผมมักส่งนี่แหละที่ผมซื้อรถอยู่บ้านมากกับก็ย้อนส่งตัวนี้แหละมันโค้งแบบง่าสร้างนะมันงามเลยครับ ความกว้างเอ่อล้อหน้านี่จักประมาณจักเส้นครับ
เอ
เมตรสิบ่ได้บ่
อ ท่านนี้ประมาณเมตรครับ
เมตรสาม
อันนี้แม็กสุดอยู่ที่เมตรสามครับ
เมตรสาม เมตรสามเส้นมันบ่ประมาณเมตรสามสิบเมตรสามเส้น
ครับ ครับเมตรสามเซนครับ
ข้างหลังได้ข้างหลังนี่ประมาณเมตรสิบได้บ่
ข้างหลังอยู่ประมาณประมาณเมตรห้าครับ
เมตรห้าอ๋อ ล้อล้อนี่ก็ดอกก้างปลาเบิดนะครับขอบขอบสิบสี่แล้วขอบอย่างครับ
ตัวหนาสิบสี่ครับ
อ๋อ ขอบสิบสี่ครับหกศูนย์ศูนย์ขอบสิบสี่ฮะ
หลังนี่
ตัวหลังนี่ขอบ
ตัวนี้แปด
ขอบสิบหก
แปดขีดสิบหกแปดร้อยขีดสิบหกครับ
อ๋อ ยางแปดครับยางแปด เออแล้วก็เก็บอันนี้ได้ดีครับอ่าป้องป้องกันการอ่าที่ถูกสายพานบาดเจ็บได้ครับเนี่ย
ถอดได้ครับใส่ครับถอดได้
เอ่อ อันนี้ยังนั่งถอดได้ไหมบ่
แม่นครับเวลา
เดี๋ยวถอดให้
เอาลองถอดให้เบิ่งดู
เปลี่ยนสายพานก็ถอดออกครับ
เออน่ะเวลาเปลี่ยนสายพานเวลาตั้งสายพาน มองเพลินๆคล้ายๆ เค อาร์ ที เอ่อ เค อาร์ ที เนาะ อืมแต่ว่าเขาก็มีอ่ามีการ ตัดตัดหูเป็นเป็นเอกลักษณ์
ระบาย ระบายความร้อนครับ
อ่ามีระบายความร้อนด้วยพร้อมอ๋อครับ โอเคเลยเขาทาเขาทางามมันสวยงามเลย อืมใส่ลูกเตะจักโตครับจุน
ลูกเตะมีตัวเดียวครับ
มีตัวเดียว ลูกกลิ้งตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ลูกเออแม่นอยู่
ลูกเตะของเพื่อนเหรอครับ ของอาจ
ลูกลูกเตะเก่า
ครับ ลูกเตะเก่าแต่ไม่มีลูกหลอก
ครับแล้วก็ลูกกลิ้งตัวหนึ่ง
ครับแม่นครับประคอง
สายพานนี่จักนิ้วครับนี่คันความแบบนี้
ร้อยร้อยสามครับ
ร้อยสามนิ้ว
ครับ
อ๋อ ร้อยสามนิ้วมันก็เฮ็ดให้ไอ้แรงชุดเร็วขึ้นเนาะ
ครับ
คันสายพานนี่แฮงยาว แฮงอืดแม่นบ่
แห่งย่างแห่งซ่าครับ
อืมแฮงยาวแฮงอืดแล้วแฮงไปมีตัวลูกเตะหรือว่าตัวลูกกลิ้งหลายตัวหลายตัวนี่มันมันจะสะดุด
อืมลูกกิ่งหลายแสดงแห่งเดือด แม่น
อืมเพราะว่าผู้ลงคนนี่เขาใช้วิธีการอ่า คันเขาเอิ้นว่าเอ้ยเขาเรียกเอามาเอาลูกเอาลูกลูก
ครับบ่ครับ
ลูก เขาเขาเอิ้นเนี่ยเอามาโตโตนะสายพันธุ์สั้นแล้วก็เขาเอิ้นทดเนาะเขาเอิ้นทดตัวทด
ม่วน อ๋อครับ ครับ
ตัวทดนั้นมัน
ตัวนั้นบ่แนะนำครับ
มันมีผลอย่างไรกับเครื่อง
อ่า หนึ่งละ คุณจะต้องใช้สายพานสองไซส์
อ่าอ่าสองเบอร์
ครับ เปลืองไปอีกครับ
เปลืองไปอีก
แล้วก็มันเป็นทดครับทดก็สิมาส่งส่งกำลังจากนี่คือมันมันบ่ต่อเนื่องครับ
ครับ ครับ อ๋อมันที่ให้กำลังมันตกแม่นบ่
พอที่ให้ แม่นครับกำลังสิบ่ต่อเนื่อง
อ๋อ ผู้ลงผู้ลงคนอาจจะคิดว่าใช่อ่าทดนี่กำลังมันจะเพิ่มขึ้นบ่แม่น
บ่ครับ
มันเป็นการเฮ็ดให้กำลังเครื่องตกเพราะว่าผมทายมาหลายหลายหลายคนแล้วครับเพิ่นบอกว่ากำลังมันตก
ตกครับ
อืม
จากที่ให้ออกกำลังออกมาสิบเอ็ดแรงเพิ่นก็สิให้ออกมาประมาณเก้าแรงจังซี่มันสิลดลงครับ คือสิหายไปเป็นแรงพุ่นละ
ครับ
เรื่องเรื่องของสายพาน
อันนี้ก็คือทางอูนี่ก็คือติดตั้งไฟระบบไฟให้เบิด
ครับ
ปกติมันมีมีไฟบ่ครับตอน
ตัวนี้ใส่ให้พร้อมไฟหน้าครับ
ใส่ให้เออเพราะว่าไฟตัวตัวออกมาจากตัวนี้มันมีอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ผมผมใส่ให้พร้อมไฟหน้า
มันจะเป็นต้องใส่แบตเตอรี่ก็มีไฟเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ตัวนี้มีครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวนี่บ่สามารถนั่นได้
ต้องเขาต้องซื้อดีเลย์ใส่ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอืม
ครับเราต้องต้องใส่ดีเลย์อีก จะถ้าจะใส่ทั้งไฟเลี้ยว มันบ่พอครับ
ครับ
ต้องต้องมีแบตเข้ามาเสริมอีกตัวนี้ครับ
อ๋อ แล้วก็ หลังคานี่เฮ็ดได้กลมกลืนเฮ็ดได้สวยงามมากครับ เฮ็ดได้สวย แล้วก็เหล็กที่เอามาเฮ็ดนี่รู้สึกว่าจะเป็นเหล็กหนานะครับเนี่ย เออบ่ต้องค้ำให้เกิดไอ้ให้เทือทะเลยครับเนี่ย บ่ต้องย่านว่าสิหักเนาะเพราะว่าเหล็กหนาครับเนี่ย
หาสิบมิลครับ
หนาสิบมิลนะครับหนาเหล็กหนาสิบมิลแล้วก็อ่าสองนิ้วนะครับเนี่ยเหล็ก
สองนิ้ว
สองนิ้วสิบมิลครับบ่ต้องย่านว่าอ่าสิหักไปหนาสิง่วมไปหนาบ่ต้องย่านเลยครับ เฮ้ยพวงมาลัยนี่ก็มีไอ้ก็เอิ้นหน่วยอย่างในหน่วยไข่บ่นะ <laughs> ฮะ
พ่วงครับ ตัวพ่วง
ตัวข่วงเออเอิ้นตัวลูกหมุนนี่นะมันเพราะว่ามันหมุนได้มันจับว่ามันสบายนะผู้ลางคนก็จับจังซี่นะมันก็ อ่า แล้วแต่ความถนัดเนาะ นี่ตัวข่วงเออ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย อันนี้ พอดีอ่าลูกค้าเอามาเปลี่ยนเครื่องเราบ่ได้เอาผ่านไถมาเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ได้มีโอกาสที่จะรีวิวไถให้เบิ่งนะแต่บ่เป็นหยังครับเพราะว่า ผมมีคลิปที่เคยถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวสิเอาคลิปใส่ไปให้เบิ่งนะครับเด้อ แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับอ่าสั่ง
ครับ
ขั้นนี้เฮ็ดไปทั้งหมดราคาจักบาทครับ
คันนี้
ไปยืนมองนั่นก็ได้ครับยืนมองนั่นเลย
คันนี้บ่รวมบ่รวมเครื่องครับ
ครับ
ตกอยู่ที่แปดหมื่นครับ
โค้งเฮ้าแม่นบ่ครับ
ครับโครงลูกค้าครับ
อ๋อโค้งเอ่อคือลูกค้าเอาโค้งกับเคียงมาให้
ครับ
เฮ้ามีหน้าที่เฮ็ดให้เป็นทรงแบบนี้
ให้เป็นช่วงแบบนี้ครับ
ผ่านหน้าผ่านหลังสามสามสามใบ
ครับ
แล้วก็กระทะนี่กระทะกระทะดีเบิดเลย
ครับกระทะของของสร้างครับ
กระทะปิกอัพ กระทะของสร้าง
ของสร้างหาใส่ให้ครับ
คันสมมุติว่าลูกค้ามีโค้งมาให้แล้วก็เป็นล้อ ล้อกระทะเหล็ก
กระทะหนีบปกติแบบนี้
กระทะหนีบ บ่สร้างบ่ใส่ให้
อ่าคือ
เปลี่ยนใหม่เลย
มันมันมีไม่มีสองครับ ถ้าลูกค้าต้องการอยากได้กระทะเก้ากระใส่ให้แต่ว่ามันก็มีข้อเสียครับ
ครับ
กระทะหนีบมันจะเวลาติดรถหนักๆหัวจุก
อืม หัวจุบมันสิขาด
แมน
ทำไมล่ะครับ
ลดลงลดลงอีกห้าพันครับ
อืมลด
ถ้าสมมติว่าอยากได้กระทะหนีบ
อ๋อลดลงอีกห้าพัน
ครับเหลือเจ็ดหมื่นห้า
อ๋อเพราะว่า
ได้คือกันครับ
กระทะเนี่ยก็พอสมควรได้เนี่ย
ครับ
แล้วอันนี้ กึ่งเองบ่ครับกระทะหรือว่าสร้างซื้อมาแต่ไส
ตัวนี้กระทะสั่งสั่ง
กระทะกระทะหลังเนี่ย
สั่งซื้อมาครับ แล้วก็ไปส่ง ส่งกึ่ง
อ๋อ
ครับ
คือกึ่งอยู่ในในในพื้นที่เฮานี่แหละแต่ว่ากระทะนี่ก็สั่งซื้อมา
ครับ ครับจับศูนย์ไหมครับกึ่งออกแล้วก็จับศูนย์ไหม
อ๋อ แล้วก็ไปจับศูนย์ใหม่จากโรงกลึง
ครับ
ข้างสองเลยเนาะ
ครับผม
ทั้งสี่ล้อเลยครับท่านผู้ชม ผมจะบอกให้ฟังเด้อครับท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าสิเหมือนกันหรือเปล่าทาง บ้านผมอุตรดิตถ์ครับผมเคยไปถามเลยครับผมเอาล้อล้อปิกอัพไอ้ล้อรถปิกอัพแบบนี้แหละเอาไปเฮ็ดครับ เขาคิดคางละนะครับเซนละเนี่ยครับเซนละแปดร้อยครับ เฉพาะค่ากึ่งเซนละแปดร้อยอยู่นี่เซนจักบาท
ตกประมาณถ้าคู่หลัง กึ่งพร้อมหน้าแปลน
ครับพร้อมหน้าแปลนเบิร์ดเลยครับพร้อมเล็ก
ครับหน้าแปลนสองตัวประมาณสามร้อยบวกค่ากึ่งอีก
ประมาณประมาณเดียวกัน
ก็
พอๆกัน
ใกล้ๆเคียงกันครับ
ประมาณใกล้เคียงกันครับ
เอ่อ ยางนี่ก็ยางใหม่เบิดเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังในราคาแปดหมื่นนี่แม่นบ่
ครับ
โอ้โหสวยสวยงามครับสวยงามเลยสวยมากๆคันว่าเราใส่แต่ก้างปลาดอกก้างปลาล้อหน้าเป็นล้อรถเก๋งธรรมดา เบิ่งกับทรงบ่ค่อยงามตัวใดเนาะมันบ่คือรถไถ แต่ว่าคันใส่ดอกก้างปลาล้อหน้ามานี่ มันเบิ่งไกลๆนี่ว่ามันมันโอเคนะ มันมันสวยงาม
ของผมล้อหลังมันจะพิเศษนิดนึงครับก้างงอ
อ๋อก้างออกจากอ๋อตัว
จะไม่ใช่ก้างตรงอย่างนี้
เป็นก้างออกเลยอันนี้สร้างมาพิเศษเลย
ครับ เป็นเอสครับ
มันมันเป็นล้อตะกุยก็คือแบบนี้จะเป็นล้อตะกุยครับ
ตัวนี้ตะกุย
อ๋อครับ
รูปรูปร่างของยาง
คล้ายๆกับไอ้ดอกยางตัว L แม่นบ่อืมดอกยางตัว
ครับ
L นะบ่ต้องบ่บ่ต้องใส่ล้อเล็กเลยบาง
ครับตัวตัวนี้จะเป็นยางหนาของรถคูโบต้า
อ่าลางเทื่อ
สามสิบหกหรือสี่สี่หาแรงครับตัวเนี้ยจะเป็นยางล้อนาครับที่ใส่ตะกุย
ครับ ย ยางนี่ก็ยางแท้เลยครับท่านผู้ชมเนี่ยบ่แม่นยางรอดอกเลยครับเนี่ย เส้นเท่าไหร่ครับเนี่ยยาง ของไม่
คู่นี้คู่นี้ประมาณห้าพันครับ
คู่ละห้าพัน
ครับ
โอ้เฉพาะยางนี่ก็เฉพาะยางเลยครับบ่ได้เกี่ยวกระทะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย ยางนี่คู่ละห้าพัน แล้วกระทะอีกก็ คู่หนึงก็บ่ตามประมาณ สองพันเนาะ
ครับ สองพันกว่าครับ
เฉพาะเฉพาะยางนี่ก็หมื่นก็หมื่นละเกือบหมื่นแล้วครับ คู่หลังเลยคันคู่หน้านี่ก็เฉพาะยางนี่หมื่นกว่าแล้วเนี่ย
อย่างนี้ต่างหาก
ยางในต่างหากแบน <laughs> มันต้องใส่ยางในแต่คันบ่ใส่ยางในมัน เวลาเวลาลมอ่อนลมอย่างมันก็ มีปัญหาให้กัน อืมโอเคโอเคเลยโอ้ยยังสวยเลยครับยังสวย สุดยอดเลย อ้าวคันลูก ครับสั่งคันสมมติว่าคลิปนี้ออกไปแล้วครับ
ครับผม
มีคนเบิ่งแล้วอยากสิสอบถามรายละเอียด อยากสิสอบถามเรื่องราคาหรือว่าอยากสิสอบถามเพื่อความอ่าเป็น วิทยาทานนี่อ่าหมายเลขโทรศัพท์ บอกได้เลยครับ
ยินดีครับผม
มาผู้ลางคนก็อยากจะโทรมาแก้สอบถาม
ของผมครับ ชัด ศูนย์หกห้าเก้าสามสี่สองสามห้าแปดครับ
อีกเครือหนึ่ง
ศูนย์หกห้าเก้าสามสี่สองสามห้าแปดครับ
ครับแล้วก็สร้าง
ครับผมศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อดิศักดิ์
เจ็ดเก้าสามสี่หกเจ็ดหนึ่งครับ
อีกเครือหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าสาม เจ็ดเก้าสามสี่หกเจ็ดหนึ่งครับ
ครับท่านผู้ชมครับทั้งสองเบอร์นะฮะโทรสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ถ้าท่านใดจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะลงหมายเลขไว้ที่หน้าจอนะฮะแล้วก็หน้าคลิปด้วยนะครับเผื่อท่านผู้ชมที่รับชมแล้วรู้สึกว่า รูปร่างถูกอกถูกใจสวยแม่ถูกสวยถูกใจเลย มาสั่งทำได้นะฮะราคาก็พอที่จะจับต้องได้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมพรรธน์พลต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้และอย่าลืม ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับในการทัวร์อีสานในครั้งนี้ของพรรธน์พลคนรากหญ้าไว้เจอกันคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนสำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างทั้งสองต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับช่างครับ